สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเสียงจากชายแดนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะครับผม ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ
ไม่เช้าเหรอ
ไปเป็นทางยาวเลยนะครับ เนี่ยถ้าดูดีๆจะเห็นนะครับ
นั่น
เดี๋ยวผมจะ
แปลก
นี่นะครับ ไปจากตรงนี้นะครับ
ลากอะไร
เนี่ยครับ เห็นชัดเลยครับ ตรงเนี้ยนะครับ
ดูด้วยนั่นมองอยู่ตรงนี้
เป็นทางไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ
ไป
นี่ไป เป็นทางยาวไปเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มาเลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้แล้วก็ไปสุดตรงนี้นะครับ
กระสับ
ตรงนั้นเป็นสระบัว ก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไร
ไป
รอยใหญ่เหมือนกันนะ แปลกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ จะเป็นเต่า เป็นปลาเหรอ เป็นงูเหรอครับ
ถ้าเท่าเท้าหนูก็ไม่ใช่เท้าหนูเล็กกว่า
เนี่ยเป็นรอยเนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นได้ชัดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับข้างหน้าเนี่ย ตรงนี้เลย เนี่ย ลากยาวมาเลยนะครับ รอยใหญ่ด้วย เนี่ย
ตัวอะไรนะ
นี่ครับ ตรงนี้ไปตรงนี้
ไม่คิดว่าตัวอะไรคิดว่า
นี่ครับ
น่าจะ